สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาติวแนวข้อสอบกลางภาคนะคะ เรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรอีกหนึ่งตอนนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูตอนอ่าคลิปวิดีโอล่าสุดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นตอนที่ 2 นะคะ ก็จะมีแนวข้อสอบที่เป็นข้อสอบอัตนัยและปรนัยนะคะ มีแสดงวิธีทำด้วยนะคะหนึ่งข้อตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นคำตอบของระบบสมการ สองเอ็กซ์ บวก สามวาย เท่ากับ เก้า และ สองเอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ สิบสาม มีสมการมาให้ สอง สมการนะคะ สมการที่ หนึ่ง คือตัวด้านหน้านี้นะคะ สองเอ็กซ์ บวก สามวาย เท่ากับ เก้า อันนี้คือสมการที่ สอง ทีนี้ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กับตัวแปร y เราจะพบว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ของสมการที่ หนึ่ง เป็น สอง สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ก็เป็นเออสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ของสมการที่ สอง ก็เป็น สอง ถ้าสัมประสิทธิ์เหมือนกันแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำเอาสมการที่ หนึ่ง กับสมการที่ สอง มากำจัดตัวแปร x ได้เลยนะคะ ในขณะที่ y มันเป็น สาม กับเป็น หนึ่ง มันคนละตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปสนใจ y นะคะ เราจะมากำจัด x กันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวครูตั้งสมการที่หนึ่งนะคะ สองเอ็กซ์ บวก สามวาย เท่ากับ เก้า เป็นสมการที่ หนึ่ง ต่อไป สองเอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ สิบสาม เป็นสมการที่ สอง พอนักเรียนได้ สอง สมการแบบนี้จะเห็นเลยชัดเลยเห็นไหมว่าสัมประสิทธิ์หน้า x มันคือ สอง เหมือนกัน และมันเป็นเครื่องหมายเดียวกันนะคะ ก็คือบวกตรงนี้นะลูกดูเครื่องหมายด้านหน้านะคะ เป็นบวกกับบวกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเครื่องหมายเหมือนกันนักเรียนจะต้องจับสมการที่ หนึ่ง กับสมการที่ สอง มาลบกันนะคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันเนี่ยให้เอามันมาลบกันนะคะ ในตอนที่หนึ่งที่ครูติวให้นักเรียนดูข้อสอบอ่าข้อส่วนใหญ่แต่ละข้อมันจะเป็นเครื่องหมายต่างกันนะคะอ่าทีนี้ถ้าตรงนี้เครื่องหมายเหมือนกันคือดูด้านหน้านะลูกด้านหน้าตัวแปร x ตรงนี้มันเครื่องหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอามาลบกัน ก็จะได้ด้านซ้ายลบด้านซ้ายคือ สองเอ็กซ์ บวก สามวาย ลบด้วย สองเอ็กซ์ ลบ y อ่ะซ้ายลบซ้ายขวาลบขวาขวาคือ เก้า ลบ สิบสาม ทีนี้การลบอย่าลืมกระจายเข้าไปในวงเล็บด้วยนะจ๊ะ กระจายลบเข้าไปทีละตัวแบบนี้นะคะ ข้างหน้าเราเขียนไว้เหมือนเดิม สองเอ็กซ์ บวก สามวาย ลบเจอกับ สองเอ็กซ์ ก็จะเป็นลบ สองเอ็กซ์ ลบเจอกับลบ y ก็จะเป็นบวก y เก้า ลบ สิบสาม ได้ลบสี่นะคะ ทีนี้นักเรียนดูด้านหน้า สองเอ็กซ์ ลบไป สองเอ็กซ์ ก็จะเหลือ ศูนย์นะคะ x ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเรามาสนใจแค่ y ก็คือ สามวาย บวกกับ y กลายเป็น สี่ วาย นะคะ สี่ วาย เท่ากับลบสี่ เราย้ายข้างมาเลยลูก y ตัวเดียวก็จะเท่ากับลบสี่ สี่จากคูณนะคะ ก็ย้ายมาเป็นหาร ลบสี่หารสี่ก็คือลบหนึ่งนะคะ y ได้ลบหนึ่ง ต่อไปเรามาหา x โดยการนำ y เท่ากับลบหนึ่งไปแทนในสมการ สมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองก็ได้นะคะ ครูก็จะเลือกเอาไปแทนในสมการที่หนึ่งแล้วกันนะคะ สมมุติ ในสมการที่หนึ่งบอกว่า สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย จะต้องเท่ากับเก้านะคะ สอง เอ็กซ์ อ่ะเรายังไม่รู้ x เขียน y ก่อน y เรารู้แล้วคือลบหนึ่ง แทนเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้ สอง เอ็กซ์ บวกสามคูณกับลบหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสามเท่ากับเก้านะคะ เราย้ายสามจากลบย้ายไปเป็นบวกนะคะ สอง เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับเก้าบวกสาม สอง เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับสิบสองนะคะ ทีนี้เราหาแค่ x ก็จะได้เท่ากับสิบสองหารด้วยสองนะคะ สองมันคูณย้ายไปหาร สิบสองหารสองเท่ากับหก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือ x เท่ากับหก y เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง อันนี้คือวิธีทำ ถ้าข้อสอบให้เราแสดงวิธีทำนักเรียนก็ต้องแสดงแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค ไปดูอีกหนึ่งข้อ อ่า ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ข้อนี้มีสมการมาให้สองสมการเหมือนเดิม สมการที่หนึ่งคือ x บวก สอง วาย เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ สมการที่หนึ่ง ต่อไปสมการที่สองคือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ ยี่สิบ ทีนี้ปรากฏว่าข้อนี้เนี่ยไม่มีสัมประสิทธิ์ที่มันเท่ากันนะคะ x ก็เป็นหนึ่งกับสอง y ก็เป็นสองกับหนึ่งเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย แสดงว่าเราจะใช้วิธีการกำจัดตัวแปรได้เนี่ย จะต้องใช้การทำให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากันก่อนนะคะ สมมุติว่าอย่างข้อนี้นะลูก ครูทำให้ y ตรงนี้มันเท่ากับ y ของสมการที่หนึ่ง เพื่อให้สัมประสิทธิ์เท่ากันจะสามารถที่จะเอาสมการมาลบกันได้ เราก็เลยเอาสองคูณนะคะ เนื่องจากตรงนี้มันมีหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยเอาสองคูณเข้าทั้งสมการที่สองคูณเพื่อให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากัน เอาสองคูณตัวแรกกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ สองคูณ y ได้ สอง วาย เท่ากับ สองคูณยี่สิบได้ สี่สิบ สมการที่สองเปลี่ยนเป็นสมการที่สาม ทีนี้เราก็จะมาสนใจแค่สองสมการนี้ ก็คือสมการที่หนึ่งกับสมการที่สามนะคะ ซึ่งมีสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y เท่ากัน ก็คือเป็นสองเท่ากัน อ่าทีนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นว่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y มันเท่ากันแล้ว และเครื่องหมายของตัวแปร y เนี่ยมันเป็นบวกเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเราจะต้องเอาสมการ มันมาลบกันนะคะ ครูก็เลยเอาสมการที่หนึ่ง ลบด้วยสมการที่สาม ถ้าเราลบกันแล้วเนี่ย เครื่องอ่าตัวแปรของตัวแปรที่มันมีสัมประสิทธิ์เท่ากันเนี่ยมันจะหายไปเลยนะคะ พอเราเอาหนึ่งลบสามนะคะ มันก็จะได้เป็น x บวก สองวาย ด้านซ้ายลบด้านซ้ายนะคะ ลบด้วย สี่ x บวก สองวาย จะเท่ากับด้านขวาลบด้านขวาก็คือ ยี่สิบห้าลบสี่สิบ อ่า ยี่สิบห้าลบสี่สิบ ทีนี้การลบเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเอาเครื่องหมายลบเข้าไปข้างใน นะคะ ลบ สี่ x ลบเจอกับบวก สองวาย ก็เป็นลบ สองวาย ยี่สิบห้าลบสี่สิบก็จะเป็นลบ ลบสิบห้านะคะ ลบสิบห้า ทีนี้เนี่ยตัวแปร y เหมือนกันแหละนะคะ บวก สองวาย เจอกับลบ สองวาย ตัวแปร y หายไปเลยนะคะ หายไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือ x ลบ สี่ x นะคะ x ลบไป สี่ x ก็จะเหลือติดลบ สาม x นะคะ ติดลบ สาม x เท่ากับลบสิบห้า ทีนี้ x เดียวนะคะ ก็จะเท่ากับลบสิบห้า หารด้วย ลบสามคูณ คูณก็ย้ายไป หารนะคะ ก็จะเป็นลบสิบห้าหารด้วยลบสาม ลบหารลบเป็นบวกนะคะ ได้ x เท่ากับห้า อ่า ได้ x เท่ากับห้า แล้วทีนี้ ถ้านักเรียนได้ x แล้วต่อไปก็เอา x ที่ได้เนี่ยไปแทนในสมการที่หนึ่งก็ได้ที่สองก็ได้ หรือจะไปแทนในที่สามก็ได้นะคะ ครูก็เอา เอา x เท่ากับห้าเนี่ยนำ x เท่ากับห้า ไปแทนในสมการที่ ที่ที่ที่หนึ่งนะคะ ไปแทนในสมการที่หนึ่งเลือกเอาเลยอันไหนก็ได้นะลูก สมการที่หนึ่งบอกว่า x บวก สองวาย ต้องเท่ากับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ทีนี้ x ของเราคือห้า ห้าบวก สองวาย ต้องเท่ากับ ยี่สิบห้า เราย้ายห้าไปก่อน ย้ายตัวที่อยู่ไกลก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเหลือ สองวาย เท่ากับ ยี่สิบห้า ห้าจากบวกเป็นลบ อ่า สองวาย ยี่สิบห้าลบห้าก็เหลือ ยี่สิบ ทีนี้ หนึ่งวาย นะคะ y เดียวเราก็ย้ายสองไปเลย สองมันคูณก็ย้ายไปหารนะคะ ยี่สิบส่วนสองก็คือ สิบ อ่า ได้สิบ คำตอบของข้อนี้คือ x เท่ากับห้าและ y เท่ากับสิบนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างการนำเอาสมการมาลบกันนะคะ เป็นตัวอย่างตอนที่ 2 แล้วก็เป็นการเขียนแสดงวิธีทำอย่างละเอียดนะคะ ซึ่งนักเรียนจะนำไปใช้ในการเขียนข้อสอบแสดงวิธีทำซึ่งมีหนึ่งข้อที่เป็นเรื่องนี้นะคะ โอเค ก็ถ้านักเรียนทบทวน ทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็ฝึกทำโจทย์ในติวข้อสอบของครูเนี่ยในตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองนักเรียนก็จะสามารถที่จะทำข้อสอบกลางภาคได้นะคะ ลองปรับเปลี่ยนตัวเลขลองทำหลายๆรอบนะคะ โอเค ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ สวัสดีค่ะ